ศิริเวลเนสเซ็นเตอร์บริหารงานโดยคุณนิรินทร์พลวัฒน์ล่าสุดคว้ารางวัลสุดปัง สอง ปีซ้อน ในงานมอบรางวัลสุดยิ่งใหญ่ HANS Night To The Moon ซึ่งงานนี้ทางศิริเวลเนสเซ็นเตอร์ได้รับรางวัลคลินิกศัลยกรรมที่ใช้เนื้อเยื่อเทียมเยอะที่สุดในประเทศไทย เป็นอันดับ หนึ่งถึงสอง ปีซ้อน
สวัสดีครับผมผมเอ่ออ่าแพทย์ปรินซ์นะครับผมก็เป็นอ่านอกจากศัลยแพทย์ประจำเอ่อสิริสิริเวลเนสเซ็นเตอร์แล้วนะครับก็ยังรับหน้าที่ในการที่จะดูแลเรื่องของทางผิวหนังด้วยนะครับเอ่อหน้าที่ของผมเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของการอ่าเสริมจมูกนะครับคนไข้ที่ยังไม่เคยเสริมมาก่อนในการเสริมใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคเอ่อ full option แบบ close หรือว่าจะเป็น mini open นะครับเอ่อเนื่องจากเอ่อคนไข้แต่ละท่านเนี่ยครับเอ่อพอดีผมดูแลด้านผิวหนังด้วยก็จะพอที่จะทราบเรื่องโครงสร้างของใบหน้าความเข้ากันของหน้าและก็จมูกนะครับก็จะสามารถออกแบบจมูกที่เอ่อค่อนข้างเข้ากับใบหน้าของเอ่อคนไข้ที่มาปรึกษาได้ครับผมไม่ใช่แค่โด่งอย่างเดียวแต่ว่าต้องสวยขึ้นด้วยครับ
ถ้าคุณหมอปิงก็จะเฉพาะทางในเรื่องของจมูกทรงเกาหลีเลยใช่ไหมคะ
เอ่อจะบอกว่าผมอ่าชอบทางทรงเกาหลีด้วยครับผมก็พอดีทรงจมูกเนี่ยครับบางครั้งเอ่อบางคนไม่อยากได้โด่งมากบางทีก็ต้องบอกว่าดับเบิลจมูกโด่งบางครั้งไม่ได้เท่ากับจมูกสวยครับผม
อืมในเรื่องของอะไรนะซิลิโคนทรงอ่า
ใช่ครับผมก็จะเป็นอ่า trend ไปทางเกาหลีจะพูดอย่างนี้ก็ได้ครับ
อย่างการตอบรับของที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับของทรงเกาหลี
เอ่อถือว่าถือว่าดีนะครับผมเพราะว่าปัจจุบันเห็นคนไข้หลายๆท่านก็จะกังวลเรื่องของเวลามันโด่งมากก็จะดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติหรือว่าบางคนก็อาจจะกังวลว่าจะมีปัญหาได้ในอนาคตการทำให้ทรงคล้ายๆกับเกาหลีโดยที่ดูค่อนข้างธรรมชาติโดยเนี่ยโดยที่เหมือนดูไม่ได้เสริมมาเนี่ยครับก็จะดูเหมือนว่าตอบรับค่อนข้างดีครับผมในคนไข้หลายๆคนครับ
ให้คุณหมอแนะนำตัวอีกครั้งหนึงค่ะ
ครับก็เป็นคุณหมอพีพีนะครับก็เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับที่ดูแลเอ่อหลักๆจะเป็นเรื่องของการผ่าตัดเสริมจมูกครับผมแล้วก็เอ่อก็จะมีทั้งเคสเสริมใหม่แล้วก็ในกลุ่มที่เป็นงานแก้นะครับงานแก้ก็จะมีตั้งแต่งานแก้ปกติก็คือว่าเสริมมาแล้วแล้วก็มีอาการเบี้ยวเอียงหรือว่าทะลุนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่เอ่อมีปัญหาจากการผ่าตัดเช่นเอ่อทะลุมาเลยอย่างเงี้ยก็มีนะครับที่เราเคยเจอก็คือว่าซิลิโคนโผล่ออกมาเลยอย่างเงี้ยก็มีนะครับก็จะเป็นลักษณะของงานแก้ไขไปด้วยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ที่ได้รับปรึกษาบ่อยๆนะครับก็จะเป็นในกลุ่มที่เอ่อจมูกที่ถ้าถ้าเรียกง่ายๆก็คือว่าเหมือนพังมาแล้วนะครับก็คือเช่นมีการฉีดฟิลเลอร์นะครับคือฉีดฟิลเลอร์เนี่ยไม่ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นการฉีดสารเหลวหรือว่าพวกซิลิโคนเหลวเนี่ยก็จะมาปรึกษารับปรึกษาค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็อันนี้ต้องขอพูดกลางๆก่อนว่าเราก็สามารถที่จะทำได้นะครับอาจจะไม่ทุกรายนะครับแต่ว่าก็ในรายที่เราดูแล้วเนี่ยคุณภาพของผิวหนังยังดีนะครับแล้วก็โครงสร้างของจมูกเนี่ยยังไม่ได้เสียไปมากเนี่ยเราก็ได้รับปรึกษาที่ทำบ่อยนะครับแล้วก็ในในช่วงหลังๆเนี่ยจะเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าคนไข้กลุ่มนี้จริงๆแล้วเขาไม่รู้จะไปที่ไหนนะครับก็มาปรึกษาที่ที่เรานะครับในในบางรายก็ถ้าอย่างที่บอกนะฮะถ้ายังพอที่จะทำได้เราก็สามารถที่จะทำได้ซึ่งซึ่งของผมเองเนี่ยจะทำในเคสกลุ่มเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมก็มาปรึกษากันได้ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมแพทย์ทีนะครับผมก็เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งประจำที่ศิริเวลเนสเซ็นเตอร์นะครับผม ส่วนตัวเนี่ยก็คือรับผิดชอบเรื่องของงานการเสริมจมูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสริมใหม่หรืองานแก้นะครับผมก็ซึ่งก็จะส่วนใหญ่เป็นเรื่องของงานแก้นะครับผม โดยที่เทคนิคเนี่ยหมอจะปรับตามความเหมาะสมว่าทำได้ทั้งไม่ว่าจะเป็น close หรือตัว open นะครับผม ซึ่งการแก้เนี่ยก็คนไข้ของเราก็มาหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเอ่อของเดิมอยากจะปรับทรงหรือว่ามีทั้งบางทั้งทะลุอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือเราก็จะเลือกเทคนิคที่เหมาะสมกับคนไข้แล้วก็เพื่อเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการ แล้วก็balance อยู่บนความปลอดภัยของคนไข้นะครับผม แล้วก็คือต้องฝากไว้ว่าข้อดีของเราอ่ะคือทางเราเนี่ยนอกจากทางหน้าบ้านเนี่ยเราก็จะทำเทคนิคได้หลากหลายค่อนข้างครอบคลุมเนาะทีมทีมดูแลหลังบ้านของเราเนี่ยค่อนข้างจะแน่นนะครับผมจึงเป็นเหตุว่าเราถึงอยู่ยาวกันมาขนาดนี้ เพราะว่า ลูกค้าเราก็คือ บอกต่อเนาะนี่คือเป็นเรื่องของตัวการบอกต่อปากต่อปากครับ แล้วก็ลูกค้าฐานใหม่ๆก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมและงาน skin ของเราก็จะมีคุณหมอเป็นดูอีก ฉะนั้นเรื่องของตัวใบหน้าเราค่อนข้างจะครอบคลุมเหมือนกันครับผมยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากหน่อยค่ะ ถ้าเกิดว่าหลายๆคนที่ดูแล้วมีปัญหาหรือว่าต้องการที่จะไปเสริมความงาม สามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหน หรือว่าเดินทางไปที่เอ่อที่ตั้งของคลินิกได้ยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าเป็นถ้าเป็นเพจเนี่ยก็จะเป็น search เลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษเป็น ศิริเวลเนส เซ็นเตอร์ นะครับ ก็จะเป็นเพจ Facebook ซึ่งแอดมินเนี่ยตอบ ยี่สิบห้า ชั่วโมงใช่ไหม ยี่สิบห้า ชั่วโมงเลยนะครับ ก็คือตอบตอบตลอด ตีหนึ่งตีสองนี่ก็
ใช่ นี่ก็ตอบ
ยังตอบอยู่นะครับ แต่แต่แต่ทักทักทักในตอนกลางวันก็จะดีกว่าใช่ไหม <laughs> แล้วก็เอ่อคืออย่างที่บอกอันนี้แซวเล่นนะครับ ก็คืออย่างที่น้องบอกก็คือว่าทีมหลังบ้านเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ก็คือผ่าตัดเสร็จคือบางคนกลัวว่าเอ๊ะผ่าตัดแล้วทิ้งหรือเปล่าไม่ทิ้งนะครับ ก็มีทีมงานที่คอยดูแลตลอด ไม่ว่าจะหลังผ่าตัดเอ่อ ในหนึ่งเดือนเจ็ดวันหรือว่าหนึ่งปีนะครับ ที่เรารับประกันก็จะมีการดูแลให้ตลอดนะครับ คุณหมอก็จะมาเป็นทีมแพทย์นะครับ หลายคนก็เอ่อถ้าไม่เจอแพทย์ท่านนี้มีปัญหาก็สามารถมาเจอก่อนได้ ถ้ามีปัญหาจริงๆนะครับก็เป็นทีมแพทย์
คือต้องบอกของเราทำงานแทบจะเป็นเนื้อเดียวเดียวเนื้อเดียวกันเลยครับ
ใช่เป็นทีมแพทย์ แล้วก็ถ้าเกิดว่าการเดินทางเนี่ยจริงๆมาง่ายมากเลยนะครับ สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ ห้าแยกลาดพร้าวนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัลลาดพร้าว อยู่ตรงทางลงเลยนะครับ ก็เจอได้ง่ายมากเลยนะครับ เดินทางง่ายครับ
ตรงกลางเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อหมอพีพีนะครับ ก็เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับ ประจำ ศิริเวลเนสครับ ก็รับงานปรึกษาที่เกี่ยวกับงานเสริมจมูก แล้วก็งานแก้จมูกครับ พวกฉีดสารเหลว แล้วก็ ร้อยไหมนะครับ ก็รับปรึกษาครับ
ไปทางไหน
อ่าสวัสดีครับผมผมอ่าแพทย์ปรินซ์นะครับผมก็ประจำอยู่ที่ศิริเวลเนสเซ็นเตอร์เช่นกันครับผมเอ่อลักษณะพิเศษของผมก็คือเอ่อส่วนมากจะรับเป็นเคสเสริมใหม่เป็นพิเศษครับผมไม่ว่าจะเป็นเอ่อเนื้อมากเนื้อน้อยเอ่อความต้องการแบบไหนสามารถเอามาให้ดูและสามารถปรึกษาได้ครับผม
ครับสวัสดีครับผมแพทย์ทีนะครับผมก็เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางนะครับประจำศิริเวลเนสเซ็นเตอร์นะครับผมก็ดูแลเรื่องของการอ่าเสริมจมูกนะครับไม่ว่าจะเป็นเสริมใหม่หรืองานแก้โดยเน้นเป็นงานแก้นะครับผมก็ทำเทคนิคหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวอ่าเทคนิคอ่า full option หรือว่าเทคนิคเรื่องของตัวการทำ open หรือว่า close นะครับผมได้ได้หมดนะครับเพื่อตอบโจทย์ ของลูกค้าเพื่อความต้องการ ตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้มากที่สุดครับ
พรีเซนเตอร์ใช่ไหมคะ
อ่ะสวัสดีค่ะแบมค่ะเป็นพรีเซนเตอร์ที่คลินิกนี้แต่ก่อนที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ก็คือเป็นลูกค้ามา
โอเคค่ะอยากให้พูดถึงความรู้สึกหน่อยค่ะที่ได้เข้ารับรางวัลในครั้งนี้เป็นรางวัลอะไรคะ
ก็เป็นรางวัลเอ่อ Best Customer นะครับ ตัวเอ่อ Subporic ก็เป็นเนื้อเยื่อเทียมนะครับ
เนื้อเยื่อเทียม
ที่เราใช้เอ่อในการรองปลายที่เสริมจมูกนะครับ ก็มีความยินดีครับ แล้วก็มาจากรีวิวจากผู้ที่ใช้จริง ๆ ด้วยนะครับจากที่
ใช่
ศิริเวลเนส แล้วก็เคสค่อนข้างเยอะในการใช้ตัว Subporic เนี่ยเยอะมากเลยนะครับครับ
เห็นว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่เราได้รับสองปีซ้อนแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
รางวัลอันดับหนึ่งสองปีซ้อนด้วย
อันดับหนึ่งสองปีซ้อน
ใช่ใช่
อยากให้พูดถึงตัวโดยรวมของคลินิกหน่อยครับว่าเป็นจุดเด่นอะไรยังไงครับเราถึงได้รับรางวัล
ในเรื่อง
ก็จุดเด่นเลยนะครับก็ คือทรงจมูกเราเนี่ยจะค่อนข้าง รับกับความต้องการของวัยรุ่นในยุคนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นกลุ่มกลุ่มที่เราเราเน้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาที่เกี่ยวกับเสริมจมูกแล้วมีปัญหานะครับ เช่นมีเบี้ยวเอียงทะลุแล้วก็ปรึกษาได้นะครับ ซึ่งซึ่งเราสามารถตอบโจทย์ได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมในกลุ่มนี้ครับ
ค่ะเห็นว่าในเรื่องของเคสยากๆที่มาแก้มีเรื่องของสารเหลวก็คือสามารถที่จะแก้ไขให้กลับมาสวยดังเดิม
ครับก็ก็ต้องบอกว่าส่วนส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นจมูกที่เอ่อไม่ได้เขาถ้าถ้าพูดตรงๆก็คือเหมือนไม่ได้พังมากนะครับ เรายังพอที่จะกู้กลับคืนมาได้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะแก้ได้ ซึ่งเอ่อถ้าฉีดสารเหลวมาจากประสบการณ์นะครับ ก็สักประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับครับ
ในเรื่องของ ศิริเวลเนสที่ได้ลิขสิทธิ์ของทรงมุนอาค่ะตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือจริงๆ ถ้าเกิดตัวทรงมูลอาเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองส่วน คือส่วนหนึ่งคือตัวซิลิโคนเนี่ยที่ทางเราเนี่ยได้ได้ดีไซน์เองดีไซน์เองด้วยนะครับ ก็เป็นซิลิโคนที่เขาเรียกว่าเป็นเกรดที่ใช้สำหรับเป็น implant หรือว่าสามารถอยู่ในร่างกายได้โดยที่ไม่เกิดปฏิกิริยาต่อต้านนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น medical grade ซิลิโคนที่เราผลิตขึ้นมาเอง แล้วก็ผ่านการรับรองจากอย.ไทยนะครับ สามารถที่จะใช้ในร่างกายมนุษย์ได้ ซึ่งทรงเนี่ยเราดีไซน์เอง แล้วก็ กับอีกสองอีกกับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่ากลุ่มที่เป็นเรื่องของการเหลานะครับก็ถึงแม้เราเนี่ยจะมีแพทย์หลายคนเป็นทีมแพทย์แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยทรงของจมูกเนี่ยก็จะไม่หนีกันมาก
ใช่
ใช่
ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยถ้าทรงที่จะต่างกันก็จะเป็นในเรื่องของสรีระในแต่ละบุคคลมากกว่านะครับแต่ว่าทรงโดยรวมซิลิโคนเนี่ยของเราใช้เป็นเป็นอันเดียวกันหมด
ใช่
อันเดียวกันใช่
เลยนะครับเป็นอันเดียวกันครับของที่คลินิกครับ
ค่ะณปัจจุบันในเรื่องของ Trend ความงามศัลยกรรมทาง ศิริเวลเนสอะค่ะลูกค้าที่เดินเข้ามาหาส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่คือตอนเนี้ย Trend อะไรกำลังฮิตมากที่สุดอะ
เทรนถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการเสริมจมูกเนี่ยสมัยก่อนก็จะเป็นจมูกโด่งๆฝรั่งอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าพอเป็นสมัยเนี้ยแล้วแล้วแต่ยุคสมัยด้วยนะครับห้าปีก็เปลี่ยนไปอาจจะเปลี่ยนไปทุกปีด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าในช่วงเทรนปีเนี้ยมันก็จะเป็นเทรนที่เหมือนว่าเป็น slope ปลายเชิดก็คือทรงมุนอานั่นแหละนะก็คือเหมือนกับไม่โด่งมากแต่ก็คือไม่เสริมแต่เหมือนไม่เสริมแต่ก็เอ๊ะทำไมดูดีขึ้นโดยที่คนที่ไม่ได้ทักนะครับมันจะเป็นจมูกที่ทรงค่อนข้างธรรมชาติแล้วก็รับกับใบหน้าของเรานะครับ
อ่า
ค่ะในปี
ครับ
สองพันยี่สิบสี่ ทาง ศิริเวลเนสอะค่ะได้มีการเอ่อปรับพัฒนาอะไรเพิ่มขึ้นหรือว่ามีเทคนิคอะไรพิเศษมาให้กับเอ่อคนลูกค้าที่เข้าใช้บริการไหมคะ
ก็ก็จะมีในในส่วนของตัวซิลิโคนเนี่ยจริงๆเราเพิ่ง launch ออกมายังยังไม่ถึงปีเลยนะครับตัวที่เราดีไซน์ขึ้นมาใหม่เนี่ยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในบริการในส่วนที่เป็นนอกจากการเสริมใหม่แล้ว
ครับ
นะครับก็จะเป็นในส่วนที่เหมือนกับเป็นการเสริมใหม่แล้วก็แก้ไขในกลุ่มที่เป็น Open นะครับหรือว่าเป็นกลุ่มที่เปิดเดี๋ยวเรียกว่าที่เราใช้คำว่าเป็น mini open หรือว่าเป็นการเปิดปลายจมูกขึ้นไปแล้วก็มีการจัดกระดูกอ่อนส่วนปลายนะครับส่วนนี้ก็คล้ายๆกับการทำ Open นะครับก็สามารถที่จะมาปรึกษากันได้อันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่เราเพิ่งเริ่มทำตอนเอ่อนี้ที่ที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมครับ
อยากให้พูดถึงตัวพรีเซนเตอร์หน่อยค่ะ เห็นบอกว่าจริงๆแล้วอะก็คือเป็นผู้ที่ใช้บริการจริงแล้วก็เป็นลูกค้าจริงๆของทาง ศิริเวลเนสจนกระทั่งพอเหมือนแบบมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์เลย
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าส่วนใหญ่ น้องพรีเซนเตอร์หรือว่าน้องพนักงานเองเนี่ยเริ่มจากการเป็นลูกค้าก่อนเลยนะครับก็พอเหมือนกับว่าพอใจกับผลการรักษาหรือว่าผลการผ่าตัดเนี่ยเราก็ประกอบกับการดูแลการดูแลหลังการเขาเรียกว่าหลังการหลังการหลังการขายเนาะจะจะเรียกว่าการขายซะทีเดียวก็ไม่ใช่นะครับเป็นเหมือนกับว่าการดูแลหลังหลังผ่าตัดเนี่ยมันเหมือนกับว่าทำให้บรรยากาศมันค่อนข้างเหมือนกับอบอุ่นแล้วก็ก็เลยเป็นสิ่งที่ดึงดูดดึงดูดเนี่ยทำให้ คนที่เคยมาเป็นลูกค้าเนี่ยกลับเข้ามาเป็นพนักงานแล้วก็ยืนไปถึงเป็นพรีเซนเตอร์เลยด้วยครับครับ
มาถามความรู้สึกของ ความรู้สึกของทางพรีเซนเตอร์บ้างดีกว่าค่ะหลังจากที่เราได้เข้ามาศัลยกรรมกับทางศิริเวลเนสแล้วชีวิตเปลี่ยนไปขึ้นดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็มีแต่คนทักนะคะว่าหน้าเหมือนดาราบ้างแล้วก็งานเข้าแบบ เยอะมากเลยค่ะแล้วก็
อ่ะสมมติว่าถ้าเกิดว่ามีคนดูอยู่อย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าจะไปศัลยกรรมตามบ้างอันนี้คือทางคุณแบมได้ศัลยกรรมส่วนไหนบ้างคะ
อ่าศัลยกรรมนะคะมีแค่จมูกค่ะแล้วก็มีฉีดฟิลเลอร์คางปากอะไรอย่างเงี้ยที่ศิริเวลเนสค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าคนเห็นจมูกแล้วอยากจะมาเสริมตามอันนี้เรียกว่าทรงอะไรเทคนิคอะไร
ทรงมุนอาค่ะอันนี้เทคนิคโอ mini open ค่ะ
อยากให้ฝากหน่อยค่ะสำหรับใครที่อยากมาทำสวยแบบคุณแบมแล้วก็อยากเอ่อได้รับคำปรึกษาสามารถติดต่อสอบถามยังไงได้บ้าง
อ่าทักทางเพจ ศิริเวลเนสได้เลยค่ะ มีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอด แนะนำค่ะทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนที่นี่